โตเลยเจ้
คำโตๆเลย ปลาขาวห่อส้มตำ
ปลาขาวห่อส้ม เดี๋ยวห่อส้มตำก่อน ปลาขาวห่อส้มตำ
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาพบปะกันกับเสือไทยแดนอีสานครับผม มื้อนี้สิมาตำบักหุ่งปิ้งปลาขาวครับผม ปลาขาวสอย ไป เริ่มมาเลย อ่างสวนแม่มื้อนี้
คุณน้ำมาแล้ว น้ำนะคะ อ้าว ออมสินเราสิตำบักหุ่งเอง
ผักเลยน้อง มายำบักหุ่งพี่น้องนี่ ตำบักหุ่งครับ ปิ้งปลาขาวพี่น้อง ปิ้งปลาขาว ปลาขาว ตำบักหุ่งปิ้งปลาขาว ปิ้งปลาเลยพี่น้องไป ปลาขาวครับ ปลาขาวนาครับ ขาวสอย มื้อตำบักหุ่งเฮาก็ซ้อมตำอยู่เด้ พุ้นน่ะ โปกโปกก็ได้โคกกระแตก แน่นอนอีหลี นี่ สุดยอดครับนี่ เอาตอกมากัน ตอกมาเลย
เนี่ย
เออ ตอก ตอก เออ เอามา นี่ครับ ที่เด็ดขนาดพี่น้องเอ้ย
เอาคือมีแนวเขียบอันเดียวสิเสียตั้งไหนอ่ะ
ของอันนี้ล่ะ
อันนี้แม่อันนึง
ไปครับ มา ห้องบอกออมสินเอาเหล็กปิ้งมานำเนี่ย สุขใดเล่าเท่าอยู่บ้านนาครับพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ปิ้งปลาครับ ปิ้งปลาเกลือหลายๆ พี่น้อง นี่ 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 บ้านเฮา สุดยอดแล้วนี่ มาเด้อพี่น้องเอ้ย ตำหุ่งครับพี่น้อง เอาตำ กินกับเด็กน้อยครับ ใส่เผ็ดหลายบ่ได้
เอามา ใส่ตำบักหุ่งเบิดเบิดเลยเด้อ
ใส่เบิดเลย เดี๋ยว
เอาเว้ย
เอา
เอา
นี่แซ่บคือเก่า
พี่น้องเอ้ย ตำบักเขียมปลาแล้ว
เอา ใส่บักกอกนำครับ
เดี๋ยวค่อยเอาอันนี้คนเด้อค่ะ น้ำบักกอกจะกินได้ไหม
อูมามิ
บักมามิ
น้ำปลาครับ
น้ำปลาครับ บักนาว สิบีบใส่
บักนาวบ่บีบครับ หน่อยหนึ่ง ถิ่มเลย
เอา
ทีเด็ดพี่น้องนี่
ปลาแดกครับ ปลาแดกค่ะ
ปลาแดกผู้ใด
ปลาแดกยานาง
เออ พอ ตำ
เดี๋ยว เดี๋ยวค่อย
เอาพี่น้อง ตำหุ่งแล้วแล้ว เอวาเป็นคนตำ เอา ตักมาเฮา นี่ครับ ปิ้งปลาครับพี่น้อง จี่ปลาขาว <laughs> ปิ้งปลาขาว จี่ปลาขาวเนาะ เอา ตักขึ้นมาเฮา นี่ครับ ตำหุ่งแซ่บๆ ฝีมือเอวา ฝีมือเอวาบ่ ชิมก่อนเด้อ แซ่บสมคำล่ำลือบ่ แกงบักเขือพี่น้อง แซ่บดีวะ เทได้ห้อง ทั้งลงกินนี่ดิ
กินปลาขาว
ตั้งแล้ว มาเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ นัวๆ กันครับผม ตำหุ่ง
มันเฮาตอนนี้บ่มีกั้ง ตอนนี้บ่มีกั้ง มาพี่น้อง
กินผักดู
อ้ำนะ อร่อย
อร่อยวะ
อร่อย อร่อย เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยม
เยี่ยม
สิไปเลย สิปลา
ใส่เลยครับ ตัวละคำ คำละตัวครับ
ตัวละคำ คำละตัว
ปลาขาวห่อส้มตำ
ปลาขาวบ่ห่อส้มตำ ห่อผักนำ
จำด้วยหอมแดง
ปลาขาวห่อบักนี่ บักผัก เอาบ่ช้า กิน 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 เฮ็ดให้มันบ่มีกลางคืนอีกเด้อ เด้อ เด้ออีพ่อ เด้ออีพ่อ
โอเค <laughs> จี่จนไหม้พี่น้องเอ้ย
จี่จนบ่ไหม้พี่น้องเอ้ย
ไหม้แอนแซนเลย
ที่ห่อส้มตำ ฝีมืออีพ่อกับหลา
โอเค
สิเอาอีน้อยเนาะ บักน้อยน้อย เอาเข้าไปเลยสิ ฮะ ปิ้งปลาขาวห่อส้มตำ คือบอกว่า
ปิ้งปลาขาวห่อส้มตำ
เออ เฮ็ดไหม เอาอันนี้มาเฮ็ดไหม สาสิถามพ่ออยู่ คำโตๆ เลยเจ้
คำโตๆ เลย ปลาขาวห่อส้มตำ
ปลาขาวห่อส้ม อ่ะ เดี๋ยวห่อส้มตำก่อน ปลาขาวห่อส้มตำ ครับ
เนาะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผม พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีครับ